ตอนนี้เราโดนหนักมากนะฮะ ต้องหาทางจุกก่อน อุ๊ย เจ็บมาก เจ็บมาก
Faker
อุ๊ย ยังไงนี่แน่
โยก
จุก ยังไง เฮ้ย ยังไง ช็อตนี้ ช็อตนี้ รอดไหม รอดไหม มีฮิว มีฮิว ขอฮิวหน่อยละกูน ไปแล้วจู้ เนี่ยเห็นไหมครับ โดน stun ทีนี่คือแบบครึ่งหลอดเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้เราโดนเรือดำน้ำขวาง ยังไง จุกปุ๊บ จุก นี่ไง โอ้โห ตอนนี้เราก็วัดครับ
รักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้น
เอาละครับ ก็งับดีดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมาเดบชีนะครับ คราวนี้แล้วเราก็จะมา อยู่ในเกม RoV อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ 1-1 เม็ดส้มอีกเช่นเคยนะครับ เม็ดส้มวันนี้นะครับ ก็จะเป็นอาต้านั่นเองนะครับ ตัวละครที่เพิ่งถูกปรับสมดุลมาเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่อาต้าเม็ดส้มคนนี้นะครับ ที่มา1-1กันด้วยนะครับ ส่วนช่องทางการติดตามของพี่เขาเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้คลิปล่าช้าไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมมีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ทางด้านการเรียนด้วย แล้วก็มีทั้ง ภารกิจนะที่ต้องทำนะครับ ทำให้ไม่มีเวลาสักนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้มันจะกลายเป็นคลิปบ่นไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่เนื้อหาเกมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้โดนเขากดดันก่อนนะครับ มูราดเนี่ยเวลาสู้อาต้านะครับ ให้พยายามที่จะ เคลียร์ wave ไปก่อนนะ เพราะว่า ยังไงเนี่ยตัวเราเนี่ยถ้าบวกกับอาต้าตรงๆยังไงก็แพ้นะครับ เกมนี้เนี่ยเรา บอกพี่เขาว่าจบได้คือจบนะครับ เพราะถ้าเอามูราดไปตีกับอาต้ายังไงก็รู้ผลนะครับ ว่ายังไงอาต้าก็เป็นฝ่ายชนะนะ เพราะว่าทั้งเรื่องของ damage หรือเรื่องอะไรต่างๆ เพราะถ้ามูราดออกแทงเนี่ยมูราดก็จะตีอาต้าไม่เข้าเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดมูราดออก damage เนี่ยมูราดก็เขาเรียกอะไรอาต้ามันก็ มูราดมันก็จะบางอะครับ มันก็จะโดนอาต้าแบบ1-2อะไรอย่างงี้ทีมันก็เจ็บเนาะ หลายๆอย่างนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมออกรองเท้าเป็นต้านฐานะนะครับ เพราะว่าจะเอามาต้านซีซีนะครับ เวลาที่ผมโดนเขาผลักเข้ากำแพงนั่นเองนะครับ skill ของอาต้าเนอะผมพยายามจะเคลียร์ wave ก่อนนะ ตอนนี้ฮิวเกิดพอดีนะครับ โอเค ตอนนี้เราได้ฮิวนะ เดี๋ยวเราจะต้องใช้ท่าหนึ่งนะครับ โอ้โห แต่ผมใช้ท่าสองหลบไม่ทันนะ เขามือไวมากนะครับในการผลักเนาะ ก็ตอนนี้นะครับเราจะแก้นะ ผมจะออกของมา เป็น ขึ้นมา น่าจะเป็นเกาะเนาะเดี๋ยวผมออกเกาะดีกว่า นะครับ เพราะว่าคือถ้าเริ่มแรกผมลังเลว่าจะออกเป็นไอตัว ไอที่ยิงแบบเป็นเม็ดแมลงเม็ดแมงลักอะยิงแล้วมันเจ็บอะ แต่ว่าผมมองว่าน่าจะใช้แบบยังไงก็ burst กันไม่ตายนะครับ ออกเกาะมาน่าจะแบบคุ้มทำให้เราตีบ้านได้ดีที่สุดนะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ wave ไปนะครับ เอาจริงผมอัดกับพี่เขาไปหนึ่งรอบนะครับ แต่ว่าคลิปนั้นเนี่ยผมอัดแบบ3ตัวแล้วผมก็แพ้ไปนะครับ ความยาวคลิปประมาณ28นาทีนะครับ แล้วทีนี้ครับปัญหาคือตัว render มันไม่ render ให้เว้ยทุกคน และแบบมันอุ้ยตอนนี้ผมโดนผลักนะ ตัว render ไม่ render ให้นะครับ มันเลยมีปัญหาเนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนแผนนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเม็ดมายิงเขาก่อนนะในช่วงต้นเกมนะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยตัวเรายังพอ trade กับเขาได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดพออาต้ามีของเต็มอะไรอย่างเงี้ย ตัวเราค่อนข้างจะเล่นยากแล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็ผมจะพยายามลงคลิปเท่าที่ลงได้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถึงผมไม่ลงคลิปเนี่ย subscribe ผมเพิ่มผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ ผมไม่ได้ลงคลิปแต่ก็ยังไม่ทิ้งผมไปไหนแถมผู้ติดตามใหม่มาก็มาเพิ่มด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับมหาเทพอาชิมีเพจแล้วนะครับ ซึ่งเพจมหาเทพอาชิก็ถึง 200 ผู้ติดตามแล้วนั่นเองนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ส่วน YouTube เนี่ยก็อีก 40 กว่านิดๆนะครับ ก็จะครบ 600 sub แล้วนะ ก็ตกใจนะครับ ไปไวมากเลยนะครับ ก็คนก็ทักผมในเกมเยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะผมก็ดีใจนะที่ทุกคนรู้จักผมนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ผมพยายามจะหาช่องทางในการตีบ้านเขานะแต่ว่าแบบมันไม่มีช่องทางในการตีเลยนะ พี่เขาหาจังหวะในการคุมได้ดีมาก ตอนนี้ผมต้องใช้พยายามต่อๆกันไปก่อนนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมหนึ่งหนึ่งกับตัวแปลกๆ อย่างอาต้าอย่างนี้ก็ถือว่าแปลกนะครับ อยากเอามูลาดของผมไปชนกับตัวไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนว่างๆผมจะมาทำเทคนิคนะครับ สอนเล่นมูลาด สไตล์มูลาดอดีตมูลาดเม็ดม่วงเองนะครับ ก็ถ้าว่างๆผมก็ซีซั่นหน้ากะจะเอาเม็ดส้มอยู่นะ แต่ว่าเวลาก็ไม่ค่อยมีนะแต่ถ้าเวลามีก็จะหาเวลาไต่ให้นะครับผม ก็ช่วงนี้คือเป็นประเด็นหนักมากนะในช่อง ก็ไม่ค่อยหนักหรอกก็มีพูดถกเถียงนิดๆนะทั้งคลิปผมและก็ช่องของพี่หมีน้อยโซอีซี่นะว่าผมเล่นฟลอเรนติโนคือแบบลำและขัดใจนะ ผมต้องพูดอีกครั้งเน้นย้ำในคลิปนี้ก็ได้ว่าผมไม่ใช่ผู้เล่นที่ลำฟลอเรนติโนเร็วนะครับ แต่ผมเป็นผู้เล่นที่ เน้นเขาเรียกอะไรอ่านเกมเป็นหลักนะฮะ skill play ผมไม่ค่อยจัดจ้านหรอก ตอนนี้ผมออกเป็นมูลานะ เพราะว่าจะเอามาเจาะเกาะเขาเองนะครับ อันนี้ผมเริ่มแรกจะออกเป็นฟอร์สเกตแต่ว่าไม่น่าจะไอ้นี่นะ ออกไปตัดเลือดน่าจะดีกว่านะ ส่วนตัวผมมองนะครับ น่าจะออกตัดเลือดดีกว่านะ โอเค เราก็จะขึ้นเป็น Curse of Death มานะครับ ก็ Curse of Death นั่นแหละ พยายามคือเวลาอาต้าเขากระโดดครบรอบที่3มันจะมี stun เนอะพยายามแบบหลบๆให้ได้นะครับ ผมจะพยายามให้แบบเขาเรียกกดท่า2แล้วพยายามหลอกล่อให้อาต้าของพี่เขาเนี่ยไปโดนขอบวงผมนะครับ ถ้าโดนอย่างนั้นก็คือเราจะตีเขาแรงมากนะครับ เนี่ยครับเขาเมื่อกี้เขาโดนขอบวงผมนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็ถอยนะด้วยความที่ว่ามูราดเนี่ยมันมี skill ไวอยู่แล้วนะ เมื่อกี้ผมก็ขอว่าไปเก็บเลือดหน่อยลากูน ด้วยความที่ว่าอาต้าเนี่ยคือเขาไม่มีทางปิด damage เราแบบชุดเดียวตายอยู่แล้วนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ออกของ damage นะ แต่ถ้าเกิดเขาออกของ damage มาตัวเขาก็จะบางมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลือกออกเป็นของแท้งมานั่นแหละ แต่กึ่ง damage เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบมีสิทธิ์ไม่ค่อยมีสิทธิ์โดนเขา burst ชุดเดียวตายเท่าไหร่นะมูราดเนี่ยเป็นตัวหลบชั้นดีเลยนะครับ ทั้งท่าหนึ่งก็จุกได้ท่าสองก็จุกได้นะ ตอนนี้เราก็หลบท่าหนึ่งเข้าไปนะครับ ผมจะพยายาม Dimension Slash ลงกับ creep ก่อนนะครับ เพราะว่า Dimension Slash ใส่อาต้าไปก็มันก็ไม่ค่อยมีผลนะ เพราะว่าอาต้าตัวมันถึกนะครับ เรายังไม่ค่อยได้ของอะไรด้วยนะครับใน การที่มันไม่มีพลังแฝงช่วยแบบนี้นะมูราดก็จะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าแบบเป็นมูราดแบบมีแบบเดวิลมาช่วยนิดนึงก็จะดีนะแต่ว่าในโหมดหนึ่งๆมันไม่มีพลังแฝงให้นั่นเองนะ ตอนนี้เราโดนหนักมากนะ ต้องหาทางจุกก่อนอุ๊ยเจ็บมากเจ็บมากอุ๊ยยังไงนี่แน่จุก ยังไงเฮ้ยยังไงช็อตนี้ช็อตนี้ รอดไหมรอดไหมมีฮิวมีฮิวขอฮิวหน่อยละกูนไปแล้วจู้ ไม่ได้หวังว่าจะชนะหรือว่าแบบกลัวแพ้อยู่แล้วนะ แค่ต้องการแบบให้ทุกคนเห็น trick ในการเล่นแล้วก็สนุกสนุกไปกับเกมหนึ่งๆนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมหนึ่งหนึ่งกับตัวอะไรนะครับก็ผมเห็นแบบตัวแปลกๆอย่างเช่นวีโร่กับโตโร่มาก็ ผมจะพยายามติดต่อหรือว่าหาคนที่รู้จักนะครับหรือไม่ก็พยายามขอดีลงานกับเขาให้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็เนียนละเนียนหน่อยละกูนนี่แล้วก็วาร์ปกับร่างซ้ายให้เขาปั่นหัวเล่นฮ่าๆไปแล้วจู้ พยายามทำอย่างนี้ก็ได้นะครับแบบต่อๆนะครับ ถ้าเราได้ ป้อมแรกเนี่ยคือบอกเลยว่ามันจะงานง่ายของเรามากแล้ว มันจะเป็นงานง่ายของเรามากนะครับถ้าเราได้ป้อมแรกเพราะว่า ป้อมแรกเนี่ย มันจะถึกอยู่ครับ ถ้าเราได้ป้อมแรกไปเนี่ยเราสามารถตีไอเขาเรียกอะไรป้อมใหญ่ของเขาได้เลยนะป้อมใหญ่มันไม่ค่อยถึกนะครับในโหมดหนึ่งๆตอนนี้เราก็เลือดมันเหลือน้อยนะผมก็เลยแบบพยายามด้นสดปั่นหัวประสาทเขานิดนึงนะเพราะว่าเกมนี้เราไม่ได้กำหนดตัวนะเพราะถ้ากำหนดตัวมันนานเกินไปนะผมเล่น เกือบ30นาทีเลยนะก็เกือบครึ่งก็ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับเล่นกับเขาความจริงมัน28นาทีอุ้ยเน็ตกระตุก เล่นกับเขาไปครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปสกอร์ตอนที่ผมแพ้เขา 0-3 ให้นะครับความจริงผมกะจะเอาคลิปนั้นลงนะแต่ไฟล์มันมีปัญหานะครับมันเก็บวิดีโอได้ไม่หมดนะครับจาก28มันเก็บได้แค่ประมาณ5นาทีเองอะซึ่งผมก็งงกับแอปอัดมากนะครับ ถ้ามันไม่ผิดพลาดเนี่ยก็คงได้เอาคลิปนั้นลงนะครับผมก็ขอโทษพี่เขาไปแล้วนะเพราะว่าทำให้เสียเวลาเนาะ ต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ โอเคนะ งั้นเลยมาติดตามช่องพี่เขาได้นะครับเขาทำ TikTok อยู่นะครับเดี๋ยวผม แปะ TikTok เขาให้นะครับแล้วก็มีเพจด้วยนะตอนนี้เราก็วัดครับ วัดเลยเรามีก่อเกิดแล้วนะเมื่อกี้ผมออกก่อเกิดมานะเอ้ยเขาเลือกที่จะไม่กันว่ะอย่างนี้แตกนะหนูพี่แตกนะแตกนะเจอผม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 นะเอ้ยอย่าตัน ยังไงล่ะเกมวัดกันที่ตีบ้านยังไงล่ะไอ้หนุ่ม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องมหาเทพอาชิด้วยอย่าลืมกดติดตามเพจมหาเทพอาชิด้วยนะครับผม ก็นะครับเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม